สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุชมีรถปี 2016 นะคะ เป็นรถในตำนานเลยก็ว่าได้สำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะโฉมปี 2016 ตัวเริ่มต้น Minor Change นะ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานและอยากแนะนำมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2016 ตัว Minor Change นะคะ ตัวเริ่มแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเลย มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 150,000 กิโล สีขาวสีสวยสภาพเดิมจากโรงงาน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์กลับสีเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะรถอัลติสมือสองนะคะสวยๆคัดเกรดนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดกับคลิปนี้ ดูให้จบและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ Minor Change นะคะ อย่างที่นุชแจ้งเลย กระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นสวยๆแบบนี้สภาพเดิมนะคะ ไม่มีการถลอกขีดขูดเลยสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ กันชนด้านหน้าเดิมแท้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการชนมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมตัวกระจังนะคะบังลมด้านล่างสีดำสวยๆแบบนี้ให้เช่นเดียวกัน นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะได้เป็นแม็ตเดิมจากโรงงานแม็ตสี two-tone เลยนะคะ ยางปี 2020 แม็ตขอบ 16 นะคะ ในส่วนดอกยางนะคะ นุชบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีรอยแตกลายงา สภาพดอกยางวิ่งใช้งานได้ยาวๆ ซุ้มล้อภายในนะคะ เนียนกริบรอยเม็ดอาร์ตเห็นคมกริบแบบนี้สภาพเดิมเช่นเดียวกัน ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน รอยซิลิโคนด้านในนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงาน กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ กระจกหน้านะคะ เป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลย ไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแตกร้าวแต่อย่างใด ภาษีพรบนะคะ ต่อมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมน้ำรำรถขัดนี้ไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ฝากระโปรงสีขาวเนียนกริบสภาพเดิมรอยเหลี่ยมคมกริบแบบนี้เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีริ้วรอยการสะกิดหินแน่นอนนะคะและมากันต่อเลยในสีของด้านข้างตัวรถเนียนกริบไม่มีร่องรอยสะกิดหินแต่อย่างใด นะคะ มือเปิดเป็นสีขาวมาพร้อมสีโครเมียมเปิดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และกระจกรอบคันคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานทั้ง 4 บานเลยนะคะ ไม่เคยมีการแตกหรือว่าเปลี่ยนมานะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้รอบคันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเป็นรถปลด ของประจำการนะคะ คันนี้บอกเลยว่าการันตีโครงสร้างนะคะ เข้าเช็คระยะทุกการใช้งานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ครบคันน่าใช้งานมากๆสำหรับวัยรุ่นที่กำลังมองหาอัลติสสีขาวสวยๆผ่อนสบายคันนี้เลยนะ พรมด้านล่างนะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้าเก่าให้มาด้วยนะคะบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากนะคะ ในราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นซื้อสดเลยก็ได้ หรือว่าจัดไฟแนนซ์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างเป็นสีดำและสีเบจนะคะ เพื่อความดูสปอร์ตแบบนี้ยังอยู่ไม่มีริ้วรอยถลอกนะคะ สภาพสวยๆเลยน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะสำหรับในส่วนของตัวน็อต และมากันต่อนะคะ โครงสร้างนี่เลยนะน็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ หรือว่าละอองสีนะคะ สวยๆ คอนโซลหน้าสีดำพลาสติกไม่มีริ้วรอยถลอกค่ะ เดิมๆ สวยๆเลย เก๊ะการใช้งานของเราเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ ภายในตัวรถดูสะอาดสะอ้านและสปอร์ตมากๆ เพราะได้พรมสีแดงนะคะ สวยๆ มาให้เลย เบาะหนังเดิมจากโรงงานไม่มีการถลอกตึงเป๊ะเดิมนะคะ ไม่มีการขีดขาดเลยนะคะ ในส่วนของเบาะสภาพสวยๆเดิมๆนะแผ่นเพจเดิมจากโรงงานก็ยังมีให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ยังมีสภาพสวยงามนะคะน็อตทุกตัวครบหมดเลย ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะออกแต่อย่างใดนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเบาะหนังเดิมเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขาดนะตึงเป๊ะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมพรมปูสีแดงสวยๆแบบนี้ให้เลย และถาดรองตรงนี้นะคะ เราก็มีให้ บอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆกับคันนี้และรถสวยมากๆเลยโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้นะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีการกลับสีมาแน่นอนนะคะ อ่ะในส่วนของโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตค่ะน็อตทุกตัวสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะละอองสีไม่มีแน่นอนนะคะ สวยๆนะคะในส่วนของแผงประตูนะคะ ไม่มีรอยถลอกสวยๆเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยการแกะไขงัดแงะรอยเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหาอัลติสผ่อนสบายนะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาย้ำอีกทีเลยว่าราคาค่อนข้างดี 389,000 บาทเท่านั้นเลย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,800 บาท นานสูงสุด 84 งวดนะคะ บอกเลยว่าผ่อนสบายแน่นๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถจับจองกันก็มาไว้ได้นะคะ เพราะนานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ สีขาวปี 16 บอกเลยว่าย้ำกันอีกทีว่านานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ ด้านหลังตัวรถไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายเดิมเลยไม่มีการเปลี่ยนนะคะ กันชนด้านล่างมาพร้อมไฟทับทิมและเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะด้านหลังของเขาจะมีรอยสี ในส่วนของสีโครเมียมตัดเพื่อความดูสปอร์ตนะคะตาสัญลักษณ์โคราอันติส 1.6G อยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีการหลุดหายไปไหนแน่นอนนะคะ นี่เลยสวยๆนะคะ สีเดิมรอบคันไม่มีการกลับสีมานะคะคันนี้โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ อย่างที่รู้แจ้งเลยไม่มีริ้วรอยทั้ง4บานสภาพเดิม โครงสร้างน็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะหรือว่าละอองสีแน่นอนนะคะพรมด้านล่างนะคะให้มานะคะ รอบคันเลยนะ แล้วก็ได้ที่ยางปูรองแบบนี้ให้ด้วยเรียบร้อย เบาะสภาพเนียนกริบตึงเป๊ะจากโรงงานเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆยังนิ่มๆตึงๆนะคะ ไม่มีการถลอกขีดขูดเลยนะสวยมากๆค่ะคันนี้ปี 2016 นะคะ สวยใครที่กำลังมองหาอันติสสีขาวผ่อนสบายนะคะนี่เลยนะอ่ะนี่นะคะ แผงประตูด้านข้างเปิดปิดกระจกออโต้นะคะ พร้อม central lock ให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้ และที่ กระจกมองข้างเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไข นะสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ มา เดี๋ยวให้ดูไมล์ปัจจุบันในส่วนของไมล์คันนี้นะคะ อย่างที่รู้แจ้งเลยว่ารถสวยน่าใช้มากคันนี้ลูกค้าจ๋าผ่อนเดือนละเพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะห่อหุ้มด้วยหนังสีดำสวยๆไม่มีริ้วรอยถลอกนะคะ และเรือนไมล์สีฟ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไมล์ที่เห็น 159,754 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะถือว่าไม่ได้เยอะนะ ถือว่าไม่ได้เยอะน่าใช้งานเลยคันนี้ ผ่อนสบายด้วยนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ ในส่วนของลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบหน้าจอนะคะ กว้างแบบนี้ใช้งานสะดวกสบายนะคะ ต่อสาย USB ได้ แอร์ระบบปรับมือนะคะ ปรับได้4ระดับแอร์เย็นฉ่ำเจี๊ยบนะคะ และก็ ในส่วนของหัวเกียร์นะคะ เดิมจากโรงงาน นะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกเลย เกียร์ออโต้สภาพสวยเดิมเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นที่วางแก้ว2ล็อกแบบนี้ให้เลยนะ นี่นะคะสวยๆกว้างๆเลยเนี่ย บอกได้เลยว่าใครที่เป็นสาวกโตโยต้าโคราอัลติสนะคะ คันนี้สีขาวสวยมากสำหรับวัยรุ่นที่กำลัง ตั้งหลักหรือว่าอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะ ใครหลายคนเนี่ยกำลังแบบเอะใจอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อรถอะไรแล้วคุณภาพดีไหม นะคะ บอกเลยว่าทางเพชรยนต์เราเนี่ยรับรถเข้ามาคัดเกรดทุกคันนะคะ ลูกค้าคัดเกรดทุกคันรถสวยทุกคันย้ำเลยว่ารถสวยทุกคันจริง ๆนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ รถสวยจากโรงงานนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเช่นเดียวกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ภายในรายละเอียดรอบคันแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ มากันต่อค่ะในส่วนของด้านหลังตัวรถคันนี้ที่เก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูโครงสร้างกันก่อนเลย เนาะโครงสร้างนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมจากโรงงานนะคะน็อตนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขออก เม็ดกลมๆตรงนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ รอยซิลิโคนนะคะ ตรงนี้นะคะนุชจิกนะคะ นี่ให้เห็นชัดๆเลยนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ภายในด้านหลังที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบเก็บของได้จุกๆนะใครที่ชอบเก็บของนะคะ ไว้ในรถด้านหลังเนี่ยถือได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ กว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างคันนี้นะคะ มาพร้อมยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านล่างรอยซิลิโคนชัดๆแบบนี้รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมานะคะ ในส่วนของคันนี้โครงสร้างเดิมรอบคันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อย่ารอช้าเลยสามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แวะมาดูรถจริงได้เลยที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะคะ มาดูรถได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ดูผ่านคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ นุชมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะของคันนี้ นี่เลยในส่วนของคันเครื่องนะคะ เครื่องเดิมจากโรงงาน VVTi เดิมแท้ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายำเครื่องมาแน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องดูสวยนะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันและฝุ่นเกาะเลยนะคะนี่รอยเม็ดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ และในส่วนของตัวน็อตทุกตัวรอยเม็ดอาร์ตนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะน็อตสภาพเดิมรอยเม็ดอาร์ตคมกริบน็อตทุกตัวไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะออกคานหน้าเดิมๆไม่มีการชนหน้ามาแน่นอนนะคะ นี่เลย สวยน่าใช้นะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมรถทุกตัวอยู่สภาพเดิมรอยกลมๆอยู่สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้สวยน่าใช้เลยตอกย้ำความสวยและความอยากได้ให้กับคุณลูกค้าอีกทีนึง คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ ตัวเริ่มต้นของโฉม Minor Change นั่นเองนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ มาเป็นสีขาวสีสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมพร้อม ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เพิ่มเติมให้ในกับเจ้าของใหม่ให้มาครบครันมากๆนะคะ ดูสวยและน่าใช้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์ใช้งาน 150,000 กิโลนะคะ ถ้าสนใจโทรมาด่วนเลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ